ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่เป็นตาขี้เดียจทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์เล่น MEME SEA เวลหนึ่งจนถึงเวลตันนะครับ ซึ่งเล่นกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งผมจะให้เขาเล่นเป็นสายดาบ ส่วนผมจะเล่นเป็นสายผลนะครับ เนี่ย ผลโมจิในกระเป๋า โอเคไม่เสียเวลาเราไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า ภารกิจที่หนึ่งเป็นการจัดการฟอปป้าเลเวลหนึ่งผมและเพื่อนได้ทำการฟาร์มเจ้าพวกฟอปป้าพวกนี้จนถึงเลเวลที่ห้าสิบและหลังจากที่พวกเราฟาร์มจนถึงเลเวลห้าสิบแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะเปลี่ยน quest ผมได้ทำการอัพ stat เป็นสายผลและก็ได้ไปฟาร์มที่ต่อไป quest ที่สองกำจัดฟอปป้าสีทองทั้งหมดสี่ตัว quest นี้ก็ไม่ได้ถือว่ายากอะไรมากมาย และพวกเราก็ได้ฟาร์มเจ้าพวกฟอปป้าสีทองจนถึงเลเวลที่หนึ่งร้อย และหลังจากที่พวกเราได้ฟาร์มจนถึงเลเวลที่หนึ่งร้อยก็ได้เวลาที่พวกเราจะเปลี่ยนพื้นที่ฟาร์มต่อไป quest ที่สามกำจัดบอสบิ๊กฟอปป้าและในการฟาร์มถือว่าบอสตัวนี้มันโหดเอาเรื่องเลยทีเดียว เพราะทำไมนั่นเหรอ เออหมาสีแมวเอ้ย หลังจากที่พวกเราฟาร์มเจ้าบอสตัวนั้นจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้ไปฟาร์มที่ต่อไปแล้ว ภารกิจที่สี่กำจัดพวกชิบะ พวกเรานั้นได้มาฟาร์มเจ้าพวกก้อนชิบะก้อนสี่เหลี่ยมพวกนี้ แต่ว่าฟาร์มได้ไม่นาน พวกเรานั้นมีความคิดที่จะกลับไปฟาร์มเจ้าบอสฟอปป้า เพราะว่าการฟาร์มบอสมันให้เวลเยอะกว่านั่นเอง พวกเรานั้นได้ฟาร์มจนถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบ พวกเรานั้นก็ได้ทำการฟาร์มบอสตัวสุดท้ายของเกาะ ซึ่งก็ถือว่าบอสตัวนี้แข็งแกร่งเอาเรื่องเลยทีเดียว ในขณะที่พวกเรากำลังฟาร์มอยู่ดีๆ เราก็ได้รับสัญญาณการเกิดของมีมบีด ไม่รอช้าพวกเราได้ทำการตามหาเจ้ามีมบีดหรือหมาแมวยักษ์รวมร่างนั่นเอง ผมทำการมาเสกเรือที่เกาะมิสเตอร์บีและทำการล่ามันทันที ด้วยการใช้เรือของดรแจ็ค ในขณะที่ต่อสู้อยู่ผมได้ทำการถูก skill ของมันโจมตี นั่นยังทำให้ผมรู้ว่าพวกเรายังคงอยู่คนละระดับกัน ผมยังได้ทำการเรียก ยู เอฟ โอ เพื่อพาผมกลับไปส่งเกาะฟอปป้า และกลับมาฟาร์มกับบอสหมาตัวเดิม หลังจากเลเวลเราถึงสามร้อยก็ได้เวลาที่เราจะย้ายเกาะไปที่เกาะหิมะ และก่อนที่จะจบ part part นี้ไปก็ขอแวะมาซื้อก้าวพริบตากับกีก้าแชทหน่อยแล้วกัน